มาเฉลยนะ 2.5 นะครับ อันนี้นะ อันนี้เอไมด์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในกรดเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ตัด ก็จะได้คาร์บอกซิลิกกับตัวของเอมีนเนาะ น้ำเข้าตรงนี้ไฮโดรเจนนะครับ น้ำเนี่ยก็ OH ก็จะกลับเข้าที่เดิมนะครับ ตัวของไฮโดรเจนก็จะกลับ เข้ายังตัวของ เอมีนนะครับ อันนี้เป็น secondary amine นะ ถ้าเป็น primary amine เนี่ยมันจะได้แอมโมเนีย แก๊สแอมโมเนีย แต่ถ้าเป็น secondary amine เนี่ยมันจะได้ตัวของเอมีนกับกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ อันนี้ก็ได้เป็น CH3 OH นะครับ แล้วก็บวกตัวนี้ NH2 นะครับ <coughs> บวกตัวนี้นะ คราวนี้ตัวของเอมีนเนี่ยมันเป็นเบสเช่นเดียวกับแอมโมเนียนะครับ เอมีนจะ
มันเปลี่ยน
ทำปฏิกิริยานะครับกับกรด
เนื้อขอได้
ที่ใช้เป็นตัวเร่งนะครับ ก็จะได้เป็นตัวของ เกลือของเอมีนออกมานะครับ
ว่าเปลี่ยนซ้ำได้เมื่อกี้
มันทำได้
ไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
คือแต่มันไม่อันนี้ไม่ได้
ลองดิมึงลองเปลี่ยนดิ
คือเขาไม่เปลี่ยน
หึ
เขาไม่เปลี่ยน
ควาย
อันนี้ก็เป็น NH3 บวก
เปลี่ยน
2.6 นะครับ 2.6 ตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็น ไซคลิก นะครับ ไซคลิกเอไมด์นะ เอไมด์ที่เป็นวง นะครับ ไซคลิกเอไมด์นะครับ เอไมด์ที่เป็นวง คราวนี้ไซคลิกเอไมด์เนี่ย เมื่อมันเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเนี่ย มันจะต้องมีการ แตกวงนะครับ ดังนั้นมันก็จะเบรกตรงนี้นะ คราวนี้พอเบรกเสร็จเนี่ย มันก็จะได้เป็นโครงสร้างที่เป็นโซ่เปิดนะครับ คราวนี้ถ้าอยากวาดให้แม่นต้องนับจำนวนคาร์บอนนะ คาร์บอนก็จะมีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 มีคาร์บอนทั้งหมด 4 ตัวนะครับ คราวนี้ก็เริ่มต้นนะครับ คาร์บอนทั้งหมด 4 ตัวเนี่ย ก็เริ่มฝั่งนี้แล้วกันเนาะ น้ำ ว่าน้ำ HO นะครับ H OH ก็เข้าตรงนี้นะ ส่วนไฮโดรเจนก็จะเข้าตรงนี้ ดังนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียน H
กูงงว่านี่มานี่ไง
C บอน O นะครับ อันนี้ก็จะมีคาร์บอนอยู่ 4 ตัว แล้วก็ได้เป็น NH2 นะครับ ตัวนี้เนาะแต่ปฏิกิริยานี้มันเกิดในกรดนะครับ หมู่ฟังก์ชันเอมีนเนี่ยมันเป็นเบสอยู่แล้วตรงเนี้ย
อืม เพิ่งไปกับเพื่อนอะมันแบบว่า
มันแสดงความเป็นเบสนะครับดังนั้น
มาแบบว่า
ก็รู้อยู่แล้ว
ปฏิกิริยานะครับ
แถว
จะเกิดขึ้นต่อนะครับเกิดขึ้นต่อก็คือ กรดที่ ใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาก็จะทำปฏิกิริยากับหมู่เอมีนต่อนะครับก็ได้เป็นตัวของเกลือออกมา ส่วนหมู่ฟังก์ชันไฮดรอกซิลนะครับก็ยังคงอยู่ตามปกติ ไม่ใช่ไฮดรอกซิลคาร์บอกซิลนะครับยังคงอยู่ตามปกติ
อะไร แล้ว
ผิด
อันนี้จะใส่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยก็ได้นะตรงเนี้ยนะ เพราะในไนโตรเจนต้องมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว1คู่เสมอนะครับ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ ท้ายที่สุดแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้ นะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ได้เนี่ย หมู่ฟังก์ชันที่เป็นเอมีนเนี่ยจะทำปฏิกิริยา กับ H บวกต่อ นะแล้วได้เป็นด้านล่างนะครับ
ไม่ว่า
อันนี้เขียนตำแหน่งคาร์บอนไปก็ได้นะอันนี้เป็น1
ต่อ
2 3 4อันนี้ก็เป็น
แย่โคตรเท่อะ
1 2 3 4 นะครับ1
แต่ไม่เรา
2 3 4 1 2 3 4ต่อไป 2.7 นะครับ 2.7 เป็นไซคลิกเหมือนกันนะครับอันเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าทำคนละสภาวะอันนี้สภาวะที่เป็นเบสนะครับ เอไมด์ อยู่ตรงนี้นะดังนั้น มันก็จะเบรกนะครับ OH กลับเข้าที่เดิมนะครับไฮโดรเจนก็กลับเข้าตรงที่เป็น ส่วนของเอมีนนะครับคาร์บอนมีทั้งหมด4ตัวเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับก็จะเป็น S2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตัวที่1 2 3 แล้วก็ 4 คราวนี้ ในสารประกอบตัวนี้เนี่ยมันมีหมู่คาร์บอกซิลอยู่ <coughs> ตรงเนี้ยเป็นหมู่ที่แสดงความเป็นกรด คาร์บอกซิลจะทำปฏิกิริยาต่อกับตัวของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับปฏิกิริยาไปด้านเดียวนะ ไม่มีสมดุลนะครับ ก็จะเกิดตัวของเกลือนะครับ O ลบ อันนี้ก็เป็น CH 2 อันนี้ก็เป็น NH2 ตามปกตินะครับ เพราะว่าหมู่เอมีนก็เป็นเบสเนาะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นเบส ก็ไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับ แล้วก็มีน้ำเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็มีน้ำเกิดขึ้นด้วยเนาะ น้ำมาจากไหน น้ำก็มาจากตัวเนี้ยสูญเสียไฮโดรเจน แล้วก็ตรงเนี้ยสูญเสีย OH นะครับ ก็ได้น้ำออกมานะครับ เป็นปฏิกิริยากรดเบสตามปกติ
อืมโอ้โหฮะ
เออ
อืม
อะไรนะ
น้ำอืม
พูดอีกแล้ว
โอเคอืมถามไง
อืม
ถามยังไงกูก็ไม่รู้
เออ
พี่ว่าไอ้ข้อเมื่อกี้น้ำมาจากไหนนะพี่
อะไรนะ
ข้อเมื่อกี้น้ำมาจากไหนนะ
อันนี้น้ำมาจาก หมายถึงตรงนี้ใช่ไหม
ไอ้สีดำอะพี่
ตรงไหนนะ
สีดำตรงที่โจทย์อะ ไอ OH อะพี่
น้ำมาจากไหน คิดว่าน้ำมาจากไหน คิดว่าน้ำมาจากไหน
การละลาย
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มันเป็นของแข็ง ดังนั้นเนี่ยโซเดียมไฮดรอกไซด์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะว่าข้อสอบมีอย่างนี้จริงๆนะ เขียน NaOH นะ อย่างเงี้ย แล้วบางทีเราหาน้ำไม่เจออย่างเงี้ย อันเนี้ย NaOH ตรงเนี้ย มันคือ NaOH ในภาวะที่เป็น aqueous เวลามาทำปฏิกิริยาเนี่ย NaOH มันเป็นของแข็งเราต้องมาละลายน้ำก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยน้ำก็มาจากไหนน้ำก็มาจากที่ใช้ละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ นั่นแหละ นะ <coughs> ปฏิกิริยาบางครั้งเนี่ยไฮโดรไลซิสมันจะเขียนได้หลายแบบเนาะบางครั้งเขาอาจจะเขียน สมมุติว่าสาร X บวก H2O แล้วก็เขียน NaOH อย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเขียน NaOH ควบไปเลยอย่างเงี้ย นะตรงนี้เนี่ย ก็ ต้องดูลักษณะโจทย์ด้วยนะครับไม่ผิดนะครับมันเขียนได้2แบบนะ อันต่อไปเป็นเอสเทอร์นะครับตัวนี้นะอันต่อไปเป็นเอสเทอร์นะครับ เอสเทอร์ หมู่ฟังก์ชันตรงนี้ หมู่ฟังก์ชันที่เป็นเอสเทอร์ก็อยู่ตรงนี้เนาะแน่นอนมันจะตัด นะครับ <coughs> น้ำ OH กลับเข้าที่เดิมไฮโดรเจนกลับเข้าส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์ OH นะครับ คราวนี้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นในเบสนะครับส่วนที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ต่อ นะ ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ต่อก็ได้เป็น เกลือ ของกรดอินทรีย์ ได้เกลือของกรดอินทรีย์ดังนั้นเนี่ย product ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะมี2ตัว
อืม
ทำไมมันกลายเป็นเบนซีนวะ
อ๋อเขียนผิด
คำถามอะไร
อืม
ก็มึงก็ถามกู
ไม่ใช่เบนซีนนะ
ก็
ถามก่อนไงมันก็กลายเป็นเบนซีน
เป็นแอลกอฮอล์ธรรมดานะครับ อันนี้เขียนผิดนะ ต่อไป 2.9 นะครับ ไฮโดรไลซิสในภาวะที่เป็นกรดนะครับ ถ้าเอสเทอร์ถ้าทำปฏิกิริยาในกรดเนี่ยมันจะได้คาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์กลับมาอย่างเดียวเนาะไม่มีตัวไหนที่จะทำปฏิกิริยาต่อแล้วนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ได้ผลิตภัณฑ์ 2 อันก็คือตัวของคาร์บอกซิลิก กับตัวของแอลกอฮอล์นะครับ ได้2ตัวนี้ออกมานะไม่มีตัวไหนที่จะทำปฏิกิริยาต่อแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาวะในกรดเนาะกรดก็ไม่ทำปฏิกิริยากับกรดแอลกอฮอล์ก็ไม่ทำปฏิกิริยากับกรดนะครับ ก็ปฏิกิริยาก็สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยว 2.10 นะครับอันนี้เนี่ยไม่แน่ข้อสอบอาจจะออกนะครับ นะโครงสร้างตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวของเพปไทด์นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้เรียนในสารชีวโมเลกุลเนาะแต่คราวนี้เนี่ยเขาตัดออกไปนะครับ คราวนี้จะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดปฏิกิริยานะ ตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นให้แก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น C double bond O แก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเป็น C double bond O นะ ตัวของเพปไทด์เนี่ยนะครับมันจะเจอตัวของ พันธะเอไมด์นะครับเป็น amide bond นะ อยู่ในโมเลกุลเพราะเนี่ยหาเอไมด์ก่อน นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นะ ดังนั้นเวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะครับตัดเลยนะ
อืม
ตัดตรงนี้นะครับนะ ตัดตรงไหนอีกตัดตรงนี้อีกนะครับตรงนี้ก็ตัด ตรงนี้ตัดตรงนี้นะครับแล้วปฏิกิริยานะครับมันมีทั้งหมดกี่พันธะครับ1 2 3 4 5 5พันธะดังนั้นน้ำมันก็จะเข้าทำปฏิกิริยาทั้งหมด5ตำแหน่งนะครับ H O H นะ H O H เขียนไปเลยนะครับ เอามาดูนะครับส่วนแรกเนาะพี่จะเขียนเป็น ส่วนๆนะครับมาดูโครงสร้างแรกที่จะได้ที่โครงสร้างแรกนะครับ โครงสร้างที่2โครงสร้างที่3นะในโครงสร้างที่4โครงสร้างที่5แล้วก็มีโครงสร้างที่6นะครับ เอามาดูโครงสร้างแรกที่ได้นะครับ มันคืออะไรนะครับ1กับ2นะ ดูตัวที่1นะครับตัวที่1ตัวที่1คืออะไร H C O O H ทันไหมตรงนี้เห็นไหม O H เข้าตำแหน่งนั้นถูกไหม ก็ได้เป็น H C O H แล้วตัวที่2ล่ะได้อะไรนะครับนะตัวที่2ดูดีๆนะตัวที่2ต้องดู2ตำแหน่งนะพร้อมกันนะตัวที่2อย่าลืมนะมี2ฟังก์ชันเนอะ ได้ตัวนี้ออกมานะครับ ได้ตัวนี้ออกมานะ แล้วก็มี N อะไร NH2 นะครับ และตำแหน่งนี้เป็นอะไร C อะไร OO แล้วก็ OH ดูทันไหม ความจริงตัวนี้เนี่ย นะครับพอได้ NH2 ปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาต่อทันที เพราะว่า อันนี้มันเป็นปฏิกิริยาในกรดถูกไหม NH2 ตัวนี้มันเป็นเบสถูกไหม ดังนั้น หลังเกิดปฏิกิริยาปุ๊บ NH2 ตัวนี้จะกลายเป็น NH3 แล้วก็ บวก นะจำไว้เสมอหมู่เอมีนจะกลายเป็นเกลือ นะครับ หมู่อะมิโนจะกลายเป็นเกลือนะเพราะว่าหมู่อะมิโนจะทำปฏิกิริยากับกรดที่อยู่ในสารละลายนะครับ ส่วนหมู่คาร์บอกซิลมันเป็นกรดอยู่ละ มันก็ไม่เกิดปฏิกิริยา มาดูโครงสร้างที่3ต่อนะครับลืมเขียนตรงนี้อีกอันนี้เป็น C เลย CS3 นะครับมาดูโครงสร้างที่3ต่อนะ โครงสร้างที่3เนี่ยมันก็เหมือนกับโครงสร้างที่2เลยถูกไหม ถูกไหมสังเกตดีๆ2 3 4เนี่ย อันเดียวกัน3แล้วก็4เนี่ยมันก็คือได้ ตัวนี้ เห็นไหม2 3 4มันคือตัวเดียวกัน นะครับ2 3 4มันคือตัวเดียวกัน เห็นไหมดูได้ไหม ดูโครงสร้างเนาะมันคล้ายกันเลยนะครับ2 3 4ไม่ใช่คล้ายกันอะมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับ ต่อไป แล้วตัวที่5ตัวที่5คืออะไรนะครับนะ ตัวที่5คือส่วนนี้
ส่งมา ส่งมาตลอด
ไปอาทิตย์นะ
ส่วนที่5นะครับ
ยังไม่กลับ
เออ
ละ
ส่วนที่5นะครับอันนี้ก็ได้เป็น NH2 ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็เป็น1 2 3
ไป ตอนเช้า
นะครับแต่คราวนี้ ส่วนที่เป็นเอมีนจะทำปฏิกิริยากับอะไร
งาน
กับกรดต่อได้เป็น NH3 นะครับนะส่วนที่5นะ ส่วนที่6แน่นอนว่าจะได้ NH3 ถูกไหมส่วนที่6จะได้ NH3 นะครับ แต่ NH3 ก็จะทำปฏิกิริยากับอะไร H บวกที่อยู่ใน สารละลายก็ได้เป็น
ไม่ใช่
NH4 บวกนะครับ ได้เป็น NH4 บวกเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น Product ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตัวเนาะ เพราะมันมีตัวที่ซ้ำกันเนี่ยทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะได้ผลิตภัณฑ์ผสมทั้งหมดอยู่ 4 ตัวเนาะ ก็จะมีตัวของฟอร์มิก แล้วก็จะมีสาร 2 3 4 สาร 5 แล้วก็มี แอมโมเนียมไอออนนะครับเกิดขึ้น วาดเสร็จยัง ต่อไปนะครับ ให้ดูจุดเดือดกับความสามารถในการ ละลายน้ำนะครับ จุดเดือดกับความสามารถในการละลายน้ำลองเรียงลำดับ ดูลองทำดูนะครับ 3 นะครับ 3.2 มี 3.1 กับ 3.2 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีปฏิกิริยาข้อ 4 ต่อนะครับ ลองทำข้อ 3 ดู แต่คราวนี้เนี่ยเราจะทำข้อ 3 ได้ถูกไหม เราจะต้องเขียนโครงสร้างมันให้เป็นนะครับ